สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 6 ตุลาคมปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ วันนี้เป็นของบ่าวสารคามนะครับ เป็นชุด 3 ตัวนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้าลงแนวทางของชุด 2 ตัวไปแล้วนะครับ ตอนนี้คัดชุด 3 ตัวให้แล้วนะครับเนาะ ลงให้ FC เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็มีคนชอบด้วยจะได้ไปจัดนะครับเนาะ พอดีว่างนะครับเนาะ วันอาทิตย์ ว่างก็เลยนั่งคัดชุด 3 ตัว หลักร้อยคัดได้แล้วนะครับเนาะ ลงให้แล้ว วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปผ่านน้องนนท์มา ปั่นจักรยานเล่นที่หนองประจักษ์เหมือนเดิมนะครับ ที่อุดรธานีนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิม ไปไหนก็ปั่นจักรยานออกกำลังกาย เตะบอลให้อาหารปลาก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ออกกำลังกาย จะได้แข็งแรงครับเนาะ ก็ดีน้องนนท์ไม่สบายบ่อยมากนะครับ ปกติ ไข้หวัดฝนตกนิดๆหน่อยๆก็ไม่สบายนะครับเนาะ ก็เลยพาออกกำลังกายบ่อยๆ ดีขึ้นนะครับเนาะ ดีขึ้น ออกกำลังกายให้กินวิตามินซีเยอะๆก็ดีขึ้นพอสมควร ทุกวันนี้ไม่ค่อยไม่สบายนะครับเนาะ อาจเป็นเพราะโตขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะ ก็นี่ก็ออกกำลังกายไปก่อนนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยบ่าวสารคามให้ไปชนกันเยอะที่สุดคือ 2301 นะครับ 4 ตัว 2301 ชนกันเยอะที่สุด ไม่มีนะครับ เลขแนวทางรัฐบาลไทยเขาออก 2 ตัวล่าง 59 3 ตัวบนก็ 665 นะครับ เลขตัวเดิมนะครับเนาะ ไม่ไปไหนเลยล็อกไว้แล้ว ย้อนกลับไปโน่นก็ 662 นะครับ ย้อนไปโน่นอีกก็ 86 867 นะครับเนาะ 6 เดือนดีมาก 6 แทบไม่กระดิกนะครับ 662 665 เปลี่ยนแค่เลขท้ายนะครับ จาก 2 เป็น 5 เที่ยวนี้จะเป็นยังไง ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ให้ไป 263 เอ้ย 2301 หลักร้อยไม่มีนะครับ ไม่มี คาดการณ์ผิดนะครับเนาะ ชนกันเยอะก็จริงแต่ไม่มานะครับ เอามาใส่ให้ 217 218 239 นะครับ ไม่มานะครับเนาะ ถึงหลักสิบหลักหน่วยทำงานก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าหลักร้อยไม่มานะครับเนาะ จะได้ วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับ หลักสิบหลักหน่วยลงไปให้แล้วนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นหลักร้อยนะครับ ชุด 3 ตัวบน ของงวดวันที่ 16 ตุลาคมปี 67 นะครับ ใครชอบก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยครับเนาะ ลอตเตอรี่ลงแผงแล้ว ทางบ้านบ่าวสารคามลงแผงแล้วนะครับเนาะ แต่บ่าวสารคามยังไม่ซื้อนะครับเนาะ ว่าจะซื้อวันนี้ ณ ตอนนี้ที่ลงคลิปไปซื้อเลยครับเนาะซื้อแล้วนะลงคลิปตอนนี้ ลงคลิปช้านิดนึงนะครับเนาะ ใครชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่เลยนะครับเนาะ เผื่อมีโชคมีลาภกับเขา งวดนี้คัดมาได้แล้วนะครับคัดมาได้แล้ว งวดวันที่16ตุลาคมปี67ชุด3ตัวบน ใครยังไม่มีนะครับ ดูของบ่าวสารคามไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะถ้าตรงหรือถูกตาถูกใจหรือใกล้เคียงที่ตัวเองได้มาก็จัดไปเลยนะครับ จัดไปเลย ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัว เที่ยวนี้นะครับหลักร้อยคัดได้มาแล้ว4ตัวเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับชนกันเยอะที่สุดนะครับ4ตัว วันนี้มั่นใจเหมือนเดิมครับมั่นใจเนื่องจากงวดที่แล้วผิดไปครับเนาะไม่น่าผิดซ้ำนะครับเนาะขอให้ไม่ผิดซ้ำขอให้มาเต็มๆคัดได้4ตัวมี3มี5มี2มี8นะครับ มี3มี5มี2มี8ชนกันเยอะที่สุดคือ3นะครับรองไปคือ5นะครับ แล้วก็2แล้วก็8ตามลำดับ คัดมาให้ FC 3ตัวนะครับเนาะลงให้ FC 3ตัวคือ3 5กับ2มาใส่ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ ที่ผมลงให้ช่วงเช้านะครับ มาใส่318นะครับตัวเน้นคือ318 338 339นะครับ เบิ้ลหน้านะครับเนาะ นานๆบ่าวสามจะทำเป็นเลขเบิ้ลหน้าสักทีมันได้มาอย่างนี้ครับเราก็ต้องเอา มาอย่างนี้ก็ต้องเอานะครับเนาะ318 338 339นะครับถ้า3มานะ แต่ถ้า5มาก็คือ518 538 539นะครับ เลขสวยนะครับเนาะทั้ง3ทั้ง5นะครับโดยส่วนตัว แล้วก็ถ้า2มานะครับคือ218 238 239นะครับ ส่วนหลัก8บ่าวสามไม่จับให้นะครับบ่าวสามเอาไว้ซื้อคนเดียวนอกรอบนะครับเนาะนอกรอบ มันจะเยอะไปยกมาเฉยๆที่ว่าชนกันเยอะที่สุดเฉยๆนะครับ เดี๋ยวนอกรอบบ่าวสามไปจัดคนเดียวนะครับ เพราะว่าหลักร้อยอย่างที่บอกครับเนาะเอาชุด3ตัวนะครับถ้าเข้านะครับเนาะ ลงทุนน้อยกำไรงามนะครับเนาะรู้ๆกันนะครับเนาะ ลงทุนน้อยกำไรงาม10 บาท20 บาท เป็นเงินเป็นทองนะครับ ขอให้เข้านะครับเนาะลงทุนน้อยกำไรงาม หรือว่าเราเรียกกระบองเรียกช้างก็ว่ากันแล้วแต่คนจะว่ากันไปนะครับเนาะ กำไรดี นอกรอบแบบบ่าวสารคามจับใส่นะครับเนาะใส่ชุดเน้นนะครับชุดเน้น ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ทั้ง6ทั้ง9ชุดนี้บ่าวสารคามชอบที่สุดคือหลัก3กับหลัก5นะครับ หลัก3กับหลัก5ชอบที่สุดเลย บ่าวสารคามขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับ หลัก3หลัก5ชอบก็จัดไปนะครับเนาะหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับเนาะ บ่าวสามจัดที่ ทั้งลอตเตอรี่ใบทั้ง ในเป๋าตังนะครับบ่าวสารคามซื้อไว้นะครับเนาะ วันนี้ชอบที่สุดนะครับขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับใครชอบบ่าวสารคามก็จัดเลยนะครับเนาะจัดเลย หรือถ้าไม่ชอบที่บ่าวสารคามจับคู่ให้นะครับเนาะหลักร้อยชอบอยู่ชนกันอยู่ชอบอยู่ แต่ว่าไม่ชอบ18 38 39ก็ไปใส่คู่อื่นได้เลยนะครับ แนวทางบ่าวสารคามมี6คู่นะครับ แต่เน้นให้18 38 39ถ้าใครไม่ชอบที่บ่าวสารคามเน้น ก็จัดไปที่19กับ28 29นะครับ ที่ยังไม่ได้เน้นนะครับ19 28 39ที่มันเน้นให้3คู่ก็ไปจัดได้เลยนะครับเนาะ ถ้าใครไม่ชอบแต่ชอบบ่าวสารคามก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป ก็ครบถ้วนนะครับแนวทางบ่าวสารคามงวดนี้ทั้งชุด2ตัวและ3ตัวนะครับเนาะใครชอบด้วยก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยเผื่อฟลุกเข้ารางวัลใหญ่ๆนะครับเนาะ เป็นเศรษฐีไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับเนาะภายในพริบตาเลย ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ วันนี้ก็ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเคยถูกหวยรวยเงิน บางคนไม่ถูกหวยจะสิ้นปีเห็นว่าเดือนนี้เดือน10งวดที่2เดือน10ถ้าเดือนนี้งวดนี้ไม่ถูกก็มีแค่ตัวแค่2เดือนนะครับเนาะ คือเดือน11กับเดือน12 4งวดนะครับ ก็เดือน12มี5งวดครับเนาะลืมไป เดือนธันวาคมมี3งวด ลืมไปนะครับเนาะ ก็แก้มือให้ได้นะครับเนาะแก้มือให้ได้ บ่าวสารคามก็โดนมา หลายงวดครับเนาะโดนมาหลายงวด ได้ฮานอยได้อะไรมาก็มาเสียที่ไทยนะครับเนาะ ของใหญ่กินยากเหลือเกิน แต่นี้ไม่รอดครับเนาะไม่ยอมบ่าวสารคามไม่ยอมแน่ๆ หลบได้สักกี่น้ำ ตามเอาคืนให้ได้นะครับเนาะเอาคืนให้ได้ ก็ประมาณนี้ครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ